ครับผม สวัสดีครับแฟนเพจ ทุกท่านนะครับเดี๋ยว มาต่อกันเลยนะครับ มาต่อกันที่ เฉลยแนวข้อสอบ นะครับแล้วก็ข้อสอบจริงตัวนี้ในส่วนนี้นะครับเราจะมาดูในส่วนของข้อสอบจริงนะครับหมายความว่าเป็นข้อสอบที่เคยออกข้อสอบมาแล้วมาเฉลยต่อกันนะครับตัวนี้จะเป็นเฉลยนะครับในส่วนของกฎหมายอาญานะครับในส่วนของปี 2559 นะครับ เป็นวิชากฎหมายที่ประชาชนควรรู้นะครับเป็นข้อสอบตำรวจนะครับที่เคยออกข้อสอบมาแล้วนะครับเรามาดูกันว่าข้อสอบเนี่ยจะออกเป็นลักษณะไหนมาดูกันเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ข้อสอบแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นการ ออกโดยเป็นความรู้ความสามารถทั่วไปจริงๆนะครับเป็นการออกที่ขอบเขตเนี่ยค่อนข้างจะกว้างนะครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่ จำเป็นต้องรู้แล้วก็ควรรู้นะครับตัวนี้เราจะมาดูกันนะครับอีก5ข้อนะครับในส่วนของ กฎหมายที่ประชาชนควรรู้โดยจะเน้นในส่วนของกฎหมายอาญาก่อนนะครับเดี๋ยวในส่วนของแพ่งหรือว่าอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีนะครับวันนี้เรามาเฉลยกันต่อนะครับในส่วนของ อาญานะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาแล้ว เข้ามานะครับก็เหมือนเดิมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแบ่งปันส่งต่อให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาทำการเฉลยกันต่อนะครับจากที่ได้ ตอบแล้วก็ทำข้อสอบแล้วก็ในข้อสอบไปบ้างแล้วนะครับเรามาทำกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวจะเฉลยกันยาวๆเลยนะครับวันนี้นะครับ มาดูต่อนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็ตอบร่วมสนุกกันได้นะครับตอบผิดไม่เป็นไรครับก็เหมือนเดิมนะครับตอบเข้ามาได้เดี๋ยวจะเฉลยให้ไม่ต้องกลัวนะครับมาดูกันต่อนะครับของปี59นะครับเน้นปี59นะครับในชุดนี้นะครับมาดูครับ ตัวนี้นะครับ กฎหมายเนี่ยเขาถามว่าบุคคลใดต่อไปนี้นะครับมีอำนาจหน้าที่ในการสั่งฟ้องคดีต่อศาล อำนาจในการสั่งฟ้องนะครับ ตัวนี้จะถามในส่วนของการสั่งฟ้องคดีอาญานะครับทีนี้เขาถามว่าใครต่อไปนี้นะครับมีอำนาจในการสั่งฟ้องคดีอาญาต่อศาล ตำรวจพนักงานอัยการ ผู้คุมในราชทัณฑ์หรือว่าปลัดอำเภอเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าใครเนี่ย มีอำนาจในการฟ้องนะครับ สำหรับอำนาจในการฟ้องเนี่ยตามประมวลกฎหมายนะครับวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยก็ได้กำหนดไว้นะครับในมาตราที่ 28 นะครับเขาบอกว่าบุคคลเหล่านี้นะครับมีอำนาจในการฟ้องคดีอาญาต่อศาล คนแรกเนี่ยก็คือพนักงานอัยการพนักงานอัยการนะครับก็เปรียบเสมือนกับทนายของแผ่นดินนะครับหรือว่าถ้าเราเรียกกันทั่วไปเนี่ยเราอาจจะเรียกว่าทนายของแผ่นดินก็ได้เพราะว่า พนักงานอัยการนะครับท่านจะทำหน้าที่นะครับในการสั่งฟ้องนะครับว่าคดีนั้นคดีนี้เนี่ยจะสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้องนะครับเมื่อพนักงานอัยการเนี่ยได้ทำการสั่งฟ้องไปแล้วเนี่ยศาลนะครับก็จะทำการพิจารณานะครับพิพากษานะครับตามสำนวนที่พนักงานอัยการนะครับได้รวบรวมนะครับพยานหลักฐานต่างๆแล้วก็สั่งฟ้องไปยังศาลนะครับทีนี้ต่อมาเนี่ยศาลก็จะทำการพิจารณานะครับชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานแล้วก็ พิจารณาจาก สำนวนนะครับอื่นๆประกอบกันก็จะทำเป็นคำพิพากษาออกมานะครับ บุคคลต่อมานะครับก็คือผู้เสียหายนะครับผู้เสียหายเองเนี่ยก็มีอำนาจนะครับในการฟ้องคดีอาญาต่อศาลได้เหมือนกันนะครับก็คือหลักๆแล้วเนี่ยผู้ฟ้องคดีของประเทศไทยเราเนี่ยก็คือมีพนักงานอัยการแล้วก็ผู้เสียหายนะครับที่สามารถฟ้องคดีต่อศาลได้นะครับ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือนี่นะครับข้อ ขอไข่นะครับพนักงานอัยการ นะครับ ข้อต่อมานะครับข้อที่2ตัวนี้คำถามนะครับเขาถามว่า ความผิดอันยอมความได้นั้นเนี่ยกฎหมายกำหนดไว้ว่าจะต้องดำเนินการร้องทุกข์ภายในระยะเวลาตามข้อใดต่อไปนี้ เราดูแล้วเนี่ย ระวังจะโดนข้อสอบหลอกนะครับมันจะมีจุดสังเกตนะครับก็คือ มีและมีหรือมีและมีหรือแล้วก็มีระยะเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับกฎหมายจะชอบเล่นมากเลยนะครับเวลาออกข้อสอบเนี่ยชอบออกว่าและชอบออกว่าหรือหรือและเนี่ยโอ้จะชอบนำมาออกมากนะครับเพราะว่าบางคนหรือว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะจำรายละเอียดในส่วนนี้ไม่ได้ทั้งหมดนะครับตัวนี้ keyword นะครับก็อยู่ที่ความผิดนะครับอันยอมความได้เนี่ย มันเป็นยังไงนะครับเราไปดูกันนะครับความผิดอันยอมความได้ ตัวนี้เนี่ย กฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือเขาบอกว่าความผิดอันยอมความได้เนี่ยก็คือเขาบอกว่าถ้าผู้เสียหายนะครับมิได้ร้องทุกข์ภายใน 3 เดือน นับแต่วันรู้เรื่องความผิด และเนี่ย นับแต่รู้เรื่องความผิดและ รู้ตัวผู้กระทำความผิดนะครับคดีนั้นเป็นอันขาดอายุความ นะครับคดีนั้นเป็นอันขาดอายุความนะครับถ้าไม่ได้ร้องทุกข์ภายใน3 เดือนนับแต่วันรู้เรื่องความผิดแล้วก็รู้ตัวและรู้ตัวผู้กระทำความผิดนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย ข้อนี้นะครับคำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คืออะไรครับก็คือ ภายใน3เดือนนับแต่วันรู้เรื่องความผิดและรู้ตัวผู้กระทำความผิดนะครับข้อที่ถูกต้องก็คือ ข้อกอไก่นะครับข้อนี้จึงตอบข้อกอไก่นะครับ ได้นะครับทันนะครับข้อนี้ ตอบถูกกันไหมเอ่ยถ้าตอบถูกแล้วก็ ข้อนี้ถ้าใครทำได้กดหัวใจมารัวๆนะครับข้อนี้ทำได้กันหรือเปล่า โอเคนะครับผ่านนะครับข้อนี้เข้าใจนะครับความผิดอันยอมความได้เนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปข้อต่อไปเลยนะครับ ก็ร่วมตอบกันได้เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาข้อที่3นะครับ ตัวนี้นะครับเกี่ยวกับการสั่งริบนะครับหมายความว่าอะไรก็คือถ้ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีทรัพย์สินนะครับที่ได้มาจากการกระทำความผิดหรือว่าได้ใช้ ในการกระทำความผิดหรืออื่นๆนะครับก็จะมีพวกทรัพย์สินแล้วก็ สิ่งต่างๆนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องมากมายทีเนี้ยเมื่อมีทรัพย์นะครับมาเกี่ยวข้องเราไปดูกันว่าคำถามเนี่ยเขาต้องการอะไรนะครับเมื่อมีทรัพย์เข้ามาเกี่ยวข้องมันจะมีวิธีการจัดการแล้วก็ดำเนินการกับทรัพย์นั้นยังไงนะครับถ้ามันเกี่ยวข้องกับความผิดนะครับเนี่ยข้อนี้เขาถามว่าทรัพย์ของกลางนะครับในข้อใดต่อไปนี้เนี่ย ที่ศาลนะครับจะต้องสั่งริบเสมอนะครับศาลจะต้องสั่งริบเสมอไม่ว่าทรัพย์นั้นเนี่ยจะเป็นของผู้ใดก็ตามนะครับศาลจะต้องสั่งริบเลยนะครับ อะไรครับอย่างเช่นอาวุธปืน ยาบ้าหรือยาเสพติดให้โทษทรัพย์ที่ได้จากการกระทำความผิด รถที่ผู้ขับขี่ใช้ ตัวนี้นะครับทรัพย์ที่ศาลจะต้องสั่งริบเสมอนะครับเราจะต้องไปดูกฎหมายประกอบนะครับก็คือกฎหมายที่เกี่ยวข้องตัวนั้นนะครับ มันจะอยู่ในประมวลกฎหมายอาญานะครับซึ่งในประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยได้บัญญัติไว้ว่า บัญญัตินะครับทรัพย์สินใด ที่กฎหมายบัญญัติไว้ว่าผู้ใดทำหรือมีไว้เป็นความผิดให้ริบเสียทั้งสิ้นไม่ว่าเป็นของผู้กระทำความผิดและมีผู้ถูกลงโทษตามคำพิพากษาหรือไม่ หมายความว่ายังไงครับข้อนี้ ก็เขาบอกชัดเจนนะครับว่า ทรัพย์ใดนะครับที่กฎหมายบัญญัติว่าผู้ใดทำหรือ มีไว้เป็นความผิดให้ริบเสียทั้งสิ้น หมายความว่าตัวนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากเองครับเขาบอกว่า อะไรเนี่ยทำนะครับ ทำหรือมีไว้เป็นความผิดให้ริบเสียทั้งสิ้นอาจจะยกตัวอย่างเช่น ทำอย่างเช่นอะไร อย่างเช่น ไปผลิตนะครับก็คือ ผลิตยา อย่างเช่นเนี่ยการผลิตยาบ้าเนี่ยก็คือ ทำนะครับก็คือทำยาบ้าขึ้นมาทำก็คืออันนี้ก็คืออย่างเช่นเข้าความหมายของคำว่า ทำแล้วนะครับก็คือถ้ามีการผลิตยาบ้าทำยาบ้าอะไรพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยก็หมายความว่า ก็คือทำนะครับ ทำมาผลิตมาเนี่ยตัวเนี้ยศาลนะครับจะ ต้องทำการริบเสียทั้งสิ้นนะครับไม่ว่า ทรัพย์เนี่ยจะเป็นของ ผู้กระทำความผิดหรือไม่นะครับตัวเนี้ยศาลจะต้องทำการสั่งริบเสียทั้งสิ้นนะครับให้จำนะครับทำหรือมีไว้เป็นความผิดให้ริบเสียทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย เราตอบข้อไหนนะครับเดี๋ยวตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะได้ศึกษากันเพิ่มเติมอยู่แล้วแต่ว่าเรามาเฉลยข้อสอบเดี๋ยวเราจะไปกันแบบเร็วๆก่อนนะครับอะไรครับอาวุธปืนมีทะเบียนริบไหมอาวุธปืนที่มีทะเบียนเนี่ยไม่จำเป็นต้องริบเสียทั้งสิ้นนะครับก็คือว่าถ้าอาวุธมีทะเบียนเนี่ยก็คือมีการขออนุญาตมีการอะไรทำถูกต้องตามกฎหมายแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องริบก็ได้นะครับตัวนี้ก็เป็นดุลพินิจของศาลอีกทีแต่ว่า ถ้าเป็นพวกยาบ้าหรือยาเสพติดให้โทษเนี่ยก็คือมันเป็นการทำหรือก็มีไว้เป็นความผิดนะครับดังนั้นตัวนี้เนี่ยจะต้อง ให้ริบเสียทั้งสิ้นนะครับคำตอบที่ถูกก็คือข้อขอไข่นะครับ ทรัพย์ที่ได้จากการกระทำความผิด สมมุติถ้าเขาบอกว่าถ้าเป็นทรัพย์ที่ได้จากการกระทำความผิดอย่างเช่นว่าสมมติว่าโจรเนี่ยไปขโมยรถขโมยเงินมาเนี่ยศาลจะต้องสั่งริบด้วยหรือไม่อันนี้ตัวนี้เป็นดุลพินิจของศาลนะครับก็ศาลอาจจะไม่ต้องไม่สั่งริบนะครับ ก็ จะต้อง คืนนะครับคืนเจ้าตัวนะครับคืนผู้เสียหายไปนะครับตัวนี้ นะถ้าเป็นทรัพย์ที่ได้จากการกระทำความผิด หรือว่ารถที่ใช้ขับขี่ในการกระทำความผิดอย่างเช่น สมมติว่าไปกระทำความผิดเนี่ยขี่รถเนี่ยไปขโมยของตัวนี้ สมมติว่าไม่ใช่รถของโจรคนนั้นน่ะ มันจำเป็นต้องริบหรือเปล่าอันนี้ก็คือเป็นดุลพินิจของศาลเนี่ยรถนะครับก็ไม่จำเป็นต้องริบเสมอไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องริบเสมอนะครับก็คือ ต้องเป็นทรัพย์ที่ทำ หรือมีไว้เป็นความผิดนะครับให้ศาลสั่งริบเสียทั้งสิ้นนะครับดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่นะครับตัวนี้ก็คือประเด็นในเรื่องของกลางนะครับที่ศาลมีอำนาจในการสั่งริบเสมอนะครับ มาดูครับข้อต่อไปนะครับ ข้อที่4นะครับตัวนี้เป็นเรื่องของอาการกระทำความผิดในราชอาณาจักรนะครับเนี่ย keyword อยู่ที่การกระทำความผิดในราชอาณาจักรข้อ4เขาถามว่าการกระทำใดนะครับการกระทำในกรณีใดต่อไปนี้เนี่ยที่กฎหมายให้ถือว่า เป็นการกระทำความผิดในราชอาณาจักร ดูตัวเลือกก่อนนะครับกระทำความผิดในรถทัวร์ ของไทยเนี่ยในประเทศกัมพูชาหรือว่าความผิดบนรถยนต์ส่วนตัวในประเทศอินเดียความผิด บนในเครื่องบินเนี่ยที่จอดสนามบินของลาวหรือว่าความผิดบนขบวนรถไฟไทย ในประเทศเวียดนามอันนี้ข้อไหนครับ ตัวนี้นะครับกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คือมันจะเป็นในเรื่องของประมวลกฎหมายอาญานะครับ เกี่ยวกับการกระทำความผิดในราชอาณาจักร ตัวนี้ในเรื่องของการกระทำความผิดในราชอาณาจักรนะครับ มันมีรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ที่เราจะต้องรู้ แต่ว่าคร่าวๆเนี่ยกฎหมายกำหนดไว้เลยนะครับเขาบอกว่าผู้ใดกระทำความผิดในราชอาณาจักรเนี่ยจะต้องรับโทษตามกฎหมายนะครับ ตัวนี้แล้วเขาบอกต่ออีกว่าถ้าการกระทำความผิดในเรือไทยนะครับ เรือไทยหรืออากาศยานไทย ไม่ว่าจะอยู่ณที่ใดให้ถือว่ากระทำความผิดในราชอาณาจักร ตัวนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่าสมมุติว่าถ้าเป็นความผิดนะครับ เราเนี่ยหรือว่าใครก็ช่างเนี่ยได้ทำความผิดในเรือไทยหรืออากาศยานไทย ก็หมายความว่าทำในเรือของ ประเทศไทยเรือที่มีสัญชาติไทย หรือว่าอากาศยานไทยหรือว่าเครื่องบินไทยเนี่ยก็คือตัวนั้นนะครับจะต้องเป็นการ จดทะเบียนสัญชาติเนี่ยเป็นของสัญชาติไทยก็คือเป็นของไทยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดเนี่ยก็ให้ถือว่า กระทำความผิดในราชอาณาจักรที่จริงเนี่ย ไม่ได้ทำผิดตรงๆนะครับ แต่กฎหมายเนี่ยดูตรงนี้ให้ดีใช่ไหมกฎหมายเขาบอกว่าให้ถือ ให้ถือให้ถือก็หมายความว่าเป็นกฎหมายปิดปากชัดเจนนะครับว่าต่อให้คุณ ไม่ได้ทำในราชอาณาจักรเนี่ยแต่ว่ากฎหมายให้ถือว่า กระทำในราชอาณาจักรนะครับ ก็คือจะต้อง มารับโทษนะครับตามกฎหมายไทยนะครับ เพราะว่ากฎหมายใช้คำว่าให้ถือ ก็หมายความว่า จะต้องเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ดังนั้นข้อไหนถูกต้องนะครับ กระทำความผิดใน รถทัวร์ไทย อันนี้ไม่เข้านะครับรถทัวร์เพราะว่ากฎหมายว่าเป็นเรือไทยหรืออากาศยานไทย ผิดอาญาบนรถยนต์ส่วนตัวในประเทศอินเดียก็ไม่เกี่ยวนะครับ ก็ขี่รถทำความผิดก็ไม่เกี่ยวนะครับกระทำความผิดในเครื่องบินไทยตอนนี้เครื่องบินไทยเนี่ยถ้าเราสังเกตมันจะเป็นอากาศยานไทยนะครับ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยก็คือเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะครับ หรือว่ากระทำความผิดในขบวนรถไฟไทยตัวนี้ ในประเทศเวียดนามอันนี้ก็ไม่เข้านะครับ ตัวที่เข้าก็คือว่าเนี่ยกระทำความผิดในเครื่องบินไทยที่จอดที่สนามบินของลาวนะครับโอเคนะครับทำถูกกันไหมเอ่ย น่าจะทำได้นะครับข้อนี้เพราะว่าเป็นหลักการเบื้องต้นแล้วก็ หลักการพื้นฐานทั้งนั้นเลยนะครับ ในกฎหมายนะครับ โอเคนะครับ ตอบได้นะครับ ข้อนี้เดี๋ยวไปข้อต่อไปกันเลยนะครับ ข้อนี้นะครับ กฎหมายถามนะครับ ข้อใดเป็นกฎหมายวิธีสบัญญัติ เดี๋ยวจะอธิบายก่อนนะครับ กฎหมายหลักๆเนี่ยก็คือถ้าเราแบ่งตามการบัญญัตินะครับ ตามการบัญญัติหรือวิธีการบัญญัติเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสาระบัญญัตินะครับ และวิธีสบัญญัติ กฎหมายสาระบัญญัติคืออะไร ถ้าเป็นกฎหมายสาระบัญญัติเนี่ยก็คือมันเป็นกฎหมายที่บัญญัติถึงความผิด และกำหนดโทษไว้หรือบัญญัติเกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่ต่างๆไว้นะครับอย่างเช่นประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับก็บัญญัติเอาไว้ว่าบุคคลมีสิทธิอะไรบ้างบุคคลสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับบุคคลสามารถดำเนินการทำนิติกรรมสัญญาอะไรต่างๆได้บ้างนะครับตัวนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ สาระบัญญัติหรือว่าในประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยก็คือกฎหมายที่กำหนดเกี่ยวกับความผิดแล้วก็กำหนดโทษไว้ว่า ทำความผิดแบบนั้นแบบนี้ลักทรัพย์ขโมยของจะผิดตามมาตรานั้นมาตรานี้อันนี้ก็คือกฎหมายสาระบัญญัติก็คือบัญญัติเป็น สาระเป็นหมวดหมู่เอาไว้นะครับว่าบัญญัติแบบนี้เป็นความผิดเป็นความผิดทีนี้เมื่อมีกฎหมายสาระบัญญัติขึ้นมาแล้วเนี่ยทีนี้เมื่อทำความผิดแล้วเนี่ยจะลงโทษเขายังไงคือถ้าทำผิดกติกาจะดำเนินการกับเขายังไงบ้างทีนี้มันก็เลยมีกฎหมายวิธีสบัญญัติวิธีสบัญญัติคืออะไรก็คือเป็นกฎหมายเกี่ยวกับวิธีการนะครับนำตัวผู้กระทำความผิดนะครับ มาลงโทษนะครับ ก็คือ เกี่ยวกับ วิธีการเอาคนผิดมาลงโทษนั่นเองนะครับถ้าเป็นกฎหมายวิธีบัญญัติเกี่ยวกับ ด้านอาญานะครับก็คือถ้าเป็นวิธีบัญญัติก็จะเป็น วิธีพิจารณาความอาญาวิธีพิจารณาความแพ่งอะไรต่างๆพวกนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับกฎหมายวิธีบัญญัติทั้งสิ้นนะครับถ้ามันเป็นกฎหมายกำหนดกระบวนการขั้นตอนเรามาดูตัวเลือกนะครับเดี๋ยวลองตอบกันมาก่อนนะครับตอบอะไรกันบ้าง ตอบเข้ามาครับตอบเข้ามาเดี๋ยวจะเฉลยแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวเลือกเนี่ยก็จะมีประมวลกฎหมายอาญาประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ประมวลกฎหมายวิธีความ วิธีพิจารณาความอาญาหรือว่าทุกข้อเนี่ย เป็นวิธีสับัญญัติ ข้อไหนครับตอบกันมาครับ ตัวนี้ถ้าเป็นประมวลกฎหมายอาญาเนี่ย มันเป็น สาระบัญญัติใช่ไหมครับดังนั้นมันไม่ใช่วิธีสับัญญัติประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เหมือนกันกำหนดสิทธิหน้าที่เอาไว้มันก็ยังไม่เป็นวิธีสับัญญัติถูกทุกข้อก็ไม่ใช่นะครับคำตอบที่ถูกก็คือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับเพราะว่าบัญญัติเกี่ยวกับวิธีการเอาคนผิดมาลงโทษการดำเนินการกับผู้ที่กระทำความผิดอาญานะครับว่าจะต้องทำยังไงตัวนี้ก็คือเป็นวิธีสับัญญัติถูกต้องที่สุดนะครับข้อนี้ นะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ทำกันมาแล้วถูกผิดกันมากน้อยเพียงใดครับก็ ฝึกฝนแล้วก็ทำกันไปเรื่อยๆนะครับเหมือนเดิมนะครับถ้ามีเขาเรียกว่าข้อสงสัยหรือประเด็นที่เป็นปัญหานะครับคือสามารถสอบถามได้เพิ่มเติมนะครับทางกล่องข้อความหรือว่าทาง คอมเมนต์ นะครับก็จะ ไปตอบคำถามให้นะครับแต่ ถ้าอยากให้ตอบเร็วก็ส่งข้อความส่งอะไรมาก็ได้นะครับ หรือว่าอยากให้เร็วเนี่ยก็คือถามมาในไลฟ์ที่ทำการไลฟ์สดสงสัยก็ให้ทำการรีบถามนะครับ ถ้าอยู่ในไลฟ์อยู่ในอะไรเนี่ยก็จะทำการตอบให้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้าใครไม่มีคำถามนะครับ เดี๋ยวก็จะ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว เราจะมาทำการเฉลยแบบนี้นะครับ เรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นการเอาข้อสอบลงให้นะครับ แล้วก็ให้ลองทำกันไปก่อน แล้วทีนี้เราก็จะมาทำการเฉลยนะครับ ก็คือเฉลยร่วมกันทางเพจแบบนี้นะครับ ก็คือ เอาข้อสอบนะครับ มาวิเคราะห์ร่วมกันว่าข้อสอบ ก็อาจจะเป็นเอาข้อสอบจริงแบบนี้นะครับ เอามาตอบเอามาทำร่วมกันนะครับ ว่า เรามีความคิดเห็นยังไงนะครับ หรือว่า ถ้าเอาข้อสอบจริงเนี่ยทำไปจนหมดแล้วเนี่ยเราก็ไปดูนะครับ แนวข้อสอบที่ทางเพจเนี่ยได้ทำการออกเอาไว้ แล้วก็ให้ทำการฝึกฝนเนี่ยเราก็ ไปทำการฝึกฝนตามนั้นนะครับ แล้วก็ มาเฉลยแบบนี้อีกนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมก็สวัสดีครับ